สวัสดีค่ะ Sawasdee Land&Home คลิปนี้เสนอขายที่ดินแม่ริม เป็นที่สวนลำไยนะคะ ใกล้โรงเรียนนานาชาติเปรม สาม กิโลค่ะ ที่ดินติดถนนสองด้านนะคะ เป็นเนื้อที่โฉนด หนึ่งไร่หนึ่งงาน เก้า ตารางวา ขายยกแปลง สามล้านห้าหมื่นสี่พัน ค่ะ ตามขอบเขตที่ดินนี้เลยนะคะ ตั้งอยู่ในแหล่งชุมชนค่ะ น้ำไฟถึง ภายในที่ดินนะคะ เป็นต้นลำไยประมาณ เจ็ดสิบ ต้นค่ะ ลักษณะที่ดินเป็นเนินเล็กน้อยนะคะ ตั้งอยู่ในเขตตำบลห้วยทราย อำเภอแม่ริม จังหวัดเชียงใหม่ ห่างโรงเรียนนานาชาติเปรม สาม กิโลค่ะ ห่างที่ว่าการอำเภอแม่ริม สิบ กิโล ห่างสนามบินเชียงใหม่ สามสิบ กิโลค่ะ บรรยากาศดีดินดีนะคะ ร่มรื่นค่ะ ต้นไม้เยอะ แปลงนี้เหมาะสำหรับใครที่อยากจะทำเป็นบ้านสวนนะคะ หรือเป็นร้านกาแฟร้านค้าเล็กๆในชุมชนทำเลก็เหมาะค่ะ สำหรับใครที่สนใจสามารถนัดชมหรือขอรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ไลน์ และเบอร์โทรที่อยู่ในคลิปนี้เลย สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ